ความรู้อันเดียวอยู่อย่างนั้น นั่นเรียกว่าจิตมันเปลี่ยนไปหาความสงบแล้ว นี่พูดถึงการกระทำในเวลาเรานั่งสมาธิอย่างเดียวนะ นี่พูดตรงนี้ถ้าว่าจิตใจมันวุ่นวายมากนะ ก็ตั้งสติขึ้นสูดลมเข้ามันมากๆจนมันไม่มีที่เก็บ แล้วก็ปล่อย ให้มันหมดจนกว่าที่มันไม่มีในนี้ แล้วก็หายใจเข้ามาอีกสูดให้มันเต็ม แล้วก็ปล่อยไป3 ครั้ง ตั้งจิต ใหม่มีความสงบขึ้น ถ้ามีอารมณ์วุ่นวายก็ให้ทำอย่างนี้ทุกครั้ง จะเดินจงกรมก็ตามจะนั่งสมาธิก็ตามถ้าเดินจงกรมมันวุ่นวายมากก็หยุดนิ่งกำหนดในตรงในที่สงบ ตั้งใหม่ให้รู้จิตของเจ้าของแล้วก็เดินต่อไป นั่งสมาธิก็เหมือนกันอย่างนั้นเดินจงกรมก็เหมือนกันอย่างนั้นมันต่างเดียวอิริยาบถนั่งกับอิริยาบถเดินเท่านั้น บางทีจะสงสัยก็มีมากต้องให้มีจิตมีผู้รู้แล้วก็ให้มีสติแต่มันวุ่นวายกันหลายอย่าง ไอ้ความเป็นจริงนะผู้รู้นั่นนะสมมุติว่ามันเป็นจิตจ้ะ ไอ้ความรู้สึกตามผู้รู้นั่น ติดตามอยู่เสมออาการนี้เรียกว่ามีสติ สติตามดูจิต จิตเป็นผู้รู้ ไอ้ผู้รู้ที่มีไอ้อาการที่ตามดูจิตของเรานั้นอยู่ในลักษณะอันใดก็ให้เรารู้อย่างนั้น อย่าเผลอไปอย่างนี้ อันนี้เป็นเรื่องสติกับจิตควบคุมเราถึงกันแล้ว แต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งถ้าจิตมันพลอยที่สงบแล้ว จิตที่มันถูกคุมขังอยู่ในที่สงบ เหมือนกับเรามีไก่ตัวหนึ่ง ที่เอากรงมันใส่ไว้ในกรงนั้นให้มันอยู่ในกรงอันเดียว ไก่ที่อยู่ในกรงนั้น ก็เรียกว่ามันไม่ออกไปจากกรงแต่ว่ามันเดินไปเดินมาได้ในกรงนั้น อาการที่มันเดินไปเดินมานี่ไม่เป็นอะไรเพราะมันเดินไปเดินมาอยู่ในกรง ไอ้ความรู้สึก ของจิตนั้นที่เรามีสติสงบอยู่นั้นมีความรู้สึกในที่สงบนั้นไม่ใช่เรื่องที่มันให้วุ่นเราวุ่นวาย ถึงแม้มันคิดมันรู้สึกก็รู้สึกอยู่ในความสงบอยู่ไม่เป็นอะไร บางคนก็เมื่อมันมีความรู้สึกขึ้นก็มาให้มันมีความรู้สึกอะไร อย่างนี้ก็ผิดไป ไม่ได้มีความรู้สึกอยู่ในที่สงบ รู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ก็ไม่รำคาญมันมีสงบอยู่อันนี้ไม่เป็นไร ตัวที่มันสำคัญก็คือตัวมันออกจากกรงไป เช่นว่าเรามีลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างนี้ ดื่มไปลมหายใจนู่นไปเที่ยวในบ้าน ไปเที่ยวในบ้านในตลาดไปเที่ยวโน่นสารพัดอย่าง บางทีครึ่งชั่วโมงถึงมาอะไรตายไม่รู้เรื่องนี่ตัวสำคัญระวังให้ดี ตัวนี้ตัวสำคัญมันออกจากกรงไปแล้วนี่มันออกจากความสงบแล้ว ต้องระวังต้องให้มีสติเมื่อรู้เมื่อไรก็พยายาม ดึงมันมาที่ว่าดึงมันมานี่ก็คือไม่ใช่ดึงหรอกไอ้ตัวนี้มันไปที่ไหนน่ะคือเปลี่ยนความรู้สึกที่นี่เท่านั้นเอง ให้มันอยู่ที่นี่มันก็มีอยู่ที่นี่ มีสติที่นี่เมื่อไรก็มีอยู่ที่นี่แต่สมมติว่าจะดึงมันมาไม่ใช่ดึงมันมามันไม่ได้ไปที่ไหนหรอกมันความเปลี่ยนแปลงอยู่ที่จิตเท่านี้ ก็สังเกตว่ามันไปโน่นมันไปความเป็นจริงมันไม่ได้ไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงนี้ เราก็มีสติพลึบเข้ามาอะไรมันก็มาทันทีเลยมันไม่มาจากอะไรมันรู้สึกอยู่ที่นี่เอง ให้เข้าใจอย่างนั้นอันนี้เรื่องจิต จิตเราที่อยู่มีอะไรเป็นเครื่องหมายไหมคือมีความรู้กับลม ติดต่อกันไม่ได้ขาดรู้ตลอดเวลาในเวลานั้นเรียกว่าจิตของเราอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่รู้ลมอะไรมันไปที่ไหนนั้นเรียกว่าขาด ถ้าหากว่ารู้เมื่อไรมีลมแล้วก็มีจิต มีลมมีความรู้สึกสม่ำเสมอนี้ตัวเดียวอันนั้นน่ะอยู่กับเราแล้ว อันนี้พูดถึงอาการจิตมันจะต้องเป็นอย่างนี้หนึ่งจะต้องมีสติมีสัมปชัญญะ สติคือมันระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เดี๋ยวนี้ รู้ตัวกับอะไรกับลม อย่างนี้อยู่ทำช่วยกันมีสติมีสัมปชัญญะ ปรากฏที่มันแบ่งกันอยู่อย่างนี้ ถ้าหากว่าเรารู้ตัวอยู่อย่างนี้ เรียกว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับไอ้ที่คนมันยกไม้ยกวัตถุที่มันหนักๆอยู่สองคนเนี่ยหนักจนจะทนไม่ไหวอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมีคนมีเมตตาอย่างปัญญามองเห็นปัญญาก็วิ่งเข้ามาช่วย เนี่ยอย่างนี้ถ้ามีสติมีสัมปชัญญะ รู้อยู่แล้วก็ปัญญาเกิดขึ้นมาตรงนี้ช่วยกันมีสติมีสัมปชัญญะมีปัญญา มันช่วยกันอย่างนี้ เมื่อมีปัญญาเข้ามาช่วยมันจะรู้จักอารมณ์เช่นมันนั่งอาการจิตมันมีสติมีสัมปชัญญะแล้วก็มีปัญญา อารมณ์ผ่านเข้ามามันเกิดความรู้สึก ในบัดนี้เราคิดถึงเพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่โกหกหยุดเลิก ไอ้พรุ่งนี้เราจะไปที่โน่น เลิก ไม่เอา อันนี้เราคิดถึงคนนั้นไม่ใช่เลิกเลิกไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันเท่านั้นไม่เอาอย่ามายุ่งเลยไม่แน่นอนของไม่แน่นอน ทำสมาธิอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนั้นไม่แน่ไม่แน่ ทำสมาธิอย่างนี้มันจะรู้อย่างไม่แน่ไม่แน่ อาจารย์ฉันสอนมาไม่ต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่เลิกในเวลาที่ อาจารย์นั่นไอ้พวกเซียนบอกอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่อย่าพูดเลิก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 หมดทุกอาจารย์อย่ามากวนในเวลานั้น ถ้ามันเลิกหมดแล้วมันจะเหลือแต่สติสัมปชัญญะกับปัญญาล้วนๆถ้าหากว่ามันอ่อนเมื่อไรเป็นต้นมันก็เกิดความสงสัยขึ้นมา อาจารย์มันสอนอย่างนี้เลิก อาจารย์นั่นสอนไม่เอาอย่างนั้นเลิกเลิกเลิก ให้เหลือตั้งแต่สติสัมปชัญญะกับปัญญาเท่านั้นพยายามไม่มีสติที่สุดตรงนี้นะ ต่อไปทำอย่างนี้เรื่อยๆไปจนตลอดเวลานั่นแหละเนี่ยมันจะได้เห็นตัวสติ เห็นตัวสติเห็นสัมปชัญญะ แล้วก็เห็นปัญญาแล้วก็เห็นตัวสมาธิเห็นไปหมดทุกอย่าง เมื่อเราเพ่งเข้าไปตรงนั้นสติเราก็จะเห็นได้ สัมปชัญญะเราก็จะเห็นได้ สมาธิเราจะเห็นได้ปัญญาเห็นครบในที่นั่นเลย